สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูมิยานะคะ ใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าเขาไปลอยกระทงกันทำไม ถ้าเด็กๆอยากรู้วันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ แล้วเด็กๆก็จะรู้ว่าเขาไปลอยกระทงกันทำไม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ไปค่ะ กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันลอยกระทง เรื่อง Happy Kid ภาคนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งมาแล้วจ้า หิ้วตะกร้า ยิ้มละไม วันนี้แต่งชุดไทยแสนสดใส ภูมิใจจัง ครูเล่าเรื่องคืนเพ็ญจันทร์สวยเด่นน้ำเต็มฝั่ง นางนพมาศชาววังทำกระทงทรงดอกบัว ถวายพระร่วงเจ้าคำขานกล่าวแพร่ไปทั่ว ว่างามกว่าดอกบัวที่บานทั่วในธารา ครูชวนนั่งล้อมวงทำกระทงกันดีกว่า ครูตัดหยวกกล้วยมาจัดดอกไม้ใส่ถาดรอง ดอกไม้ไว้ประดับมือน้อยจับพับใบตอง สองมือคอยประคองไม่ลืมธูปเทียนบูชา กุ๋งกิ๋งกลับถึงบ้านส่งยิ้มหวานให้ต้นกล้า แม่บอกรอพ่อมาแล้วเราค่อยพากันไป พ่อพาไปงานวัดเดินเลาะลัดได้ใกล้ๆ ผู้คนยิ้มสุขใจคืนฟ้าใสลมพัดเย็น ผืนน้ำงามวับวาวแสงเทียนพราวส่องให้เห็น เดือน12คืนวันเพ็ญลอยทุกข์เข็ญลอยโรคภัย ขอบคุณพระแม่คงคาผู้รักษาธาราใส น้ำมีคุณยิ่งใหญ่ได้ดื่มใช้กันนานมา พ่อช่วยวางกระทงปล่อยลอยลงในธารา สายน้ำจะพัดพากระทงน้อยลอยล่องไป แสนพลุสว่างพราวดังแสงดาวสกาวใส แว่วเสียงเพลงไกลๆแสนสุขใจวันลอยกระทง ค่ะ นิทานจบแล้วเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาไปลอยกระทงในวันไหนคะ ถูกต้องค่ะ ไปลอยกระทงในวันเพ็ญเดือน 12 ก็คือวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปลอยเพื่ออะไรคะ ค่ะ ไปลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะคะ คนโบราณเชื่อกันว่าถ้าใครที่ป่วยเรื้อรังที่ไม่หายนะคะ ก็จะไปอธิษฐานแล้วก็ลอยไปกับกระทงให้สิ่งไม่ดีนี้ลอยไปกับกระทงเลย เพื่อเราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราเพื่อขอบพระคุณพระแม่คงคาผู้ปกปักรักษาแม่น้ำลำคลอง ที่ทำให้เราได้มีน้ำดื่มน้ำใช้เพื่ออุปโภคบริโภคนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อขอขมาลาโทษพระแม่คงคานะคะ ที่เราอาจจะทำสิ่งไม่ดีลงไปในแม่น้ำลำคลอง เช่น ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลอง อาจจะที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราก็ขอโทษท่านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีใบงานด้วยนะคะ นี่ค่ะ ระบายสีภาพกระทงนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ คุณครูจะดูว่ากระทงของใครสวยงามขนาดไหนนะคะ ไปลอยกระทงระมัดระวังกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ